สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับดีอีกแล้วนะคะใครที่ดูคลิปอื่นไปแล้วก็จะเอ๊ะทำไมชุดเดิมซ้ำเดิมฉากเหมือนเดิมทุกอย่างก็คืออัดทีเดียวสามคลิปนะคะทุกคนเพราะว่าวันนี้นะคะทาง Official ของ BNK โฟร์ตี้เอท นะคะปล่อยคลิปวิดีโอในช่อง YouTube Channel ของเขาเนี่ยนะคะมาถึงสี่คลิปด้วยกันนะคะแล้วก็ในคลิปณตอนนี้เนี่ยนะคะที่ก็จะมา React นะคะในตัวของเพลง ดีอะ ที่เป็น Performance Video นะคะทุกคนคือแบบว่าแค่เห็นปกก็ใจไม่ดีอยากได้ยาดมนะคะเพราะว่าทุกคนใส่ชุดสีดำทุกคนแบบมีความขาวเล็กน้อยแต่คือเมนคือดำมันช่างตัดกับ เอ็ม วี ที่มีความสีสันสดใสพาสเทลเหลือเกินคือแบบแกดีอะเวอร์ชัน dark เหรอหรือยังไงคือแบบอ้าฉันตื่นเต้นฉันอยากดูแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเออใครที่จะพร้อมไปดูด้วยกันนะคะก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีก่อนนะคะก็ไปดูกันเลยนะคะว่า Performance Video เวอร์ชันชุดสีดำนี้มันเป็นยังไงนะคะไปดูกันเลยค่ะ เอา โมเขามาใส่ฝอนะทุกคน เออแซ่บไม่ไหวลูก ลูกสาวฉันโตมาเป็นแบบเป็นสิ่งที่ดี เออ เอ้ยดีอ่ะเวอร์ชันแซ่บ เออ อุ้ยแกซิกแพคปัน แกเห็นเหมือนฉันใช่ไหม อุ้ยคุณนุ้ยแซ่บ อุ้ยคุณนุ้ยก็มีซิกแพคเด้อ สิกเล่นตาดีมากเลยอะ โอ้คุณบี พี่ไทย เฮ้ย ฉันละสายตาจากน้องเนยไม่ได้เลยอะ ลายเต้นคือดึงดูดมาก เขาแต่งตัวงี้แล้วพี่ครูแก้วแบบตัวเล็กมากเลยอะ ลองช็อตปะเนี่ย ชุดเจนิสก็คือแบบ เข็ดฟันเหลือเกิน ลองช็อตใช่ไหม แซ่บนอ เฮ้ยลองช็อตจริงด้วยแก เดี๋ยวฉันจะรอดูเขาจะคัดตอนไหนนะ โอ้คุณจะรู้ คุณหนุ่งน่ารักอ่ะ เขามาแซบกันไม่ใช่เหรอทำไมคุณหนุ่งไม่เหรอ เฮ้ยลองช็อตจริงด้วยมินมินสวยเนาะ คุณตาแบบเกาหลีมากอะ เอากางเกงหนังนะคะ เออลองลอง take จริงๆด้วยเขาเรียก long long take เออ long take เอาแหละ แก บ้าบอ ฉันไม่สามารถ ฉันไม่สามารถ บ้าบอ คู่นี้มัน damage แรงจริงบ้าบอ เออ แกฉันจะเป็นบ้า ขอยาดมค่ะ หุย โคตรดี เฮ้ยคุณหนุ่มเลิศอะ คุณหนุ่มเต้นดีมาก เฮ้ยเป็น long take ที่เลิศ เฮ้ย ทีทีทีอา อา อา หุย จีอะสมชื่อทุกคน ขอตบมืออีกที บ้าบอ <laughs> นั่นแหละ แกเป็น long take ที่เลิศมาก long take จริงๆด้วย เก่งอ่ะ เป็น long take ที่ปังมากคือทุกคนแบบดึงแบบจิกกล้องตายจิกกล้องตายช็อตปันเจนนี่คือฉันบ้าไปแล้ว แกฉันบ้าไปแล้ว Official เขาก็เก็บของดีไว้ปั่นอย่างเงี้ยนะคุณขาบ้าบอฉันว่าฉันอยากจะฉันอาจจะดูเวอร์ชันนี้บ่อยกว่า เอ็ม วี อีกทุกคนบ้าบอมันแน่ <laughs> ก็คือตอนนี้ก็คือประสาทเสียไปแล้วนะคะเพราะว่าจีเกินทุกคนคือ จีจีไม่ไหวจีจนแบบเออแต่ละคนคือแบบ ความความเขาเรียกอะไรนะความญี่ปุ่นความน่ารักก็คือส่วนหนึ่งนะคะแต่ทุกคนคือมีความแซ่บในตัวเองแล้วพอทุกคนใส่ชุดดำมาทุกคนมันแบบฆาตกรแกเป็นฆาตกร <laughs> ทุกคนบอกดีบ้าไปแล้วเออบ้าไปจริงๆทุกคนคือแบบมันดีอ่ะที่แท้อ่ะความแซ่บนี้ความ costume นี้คือมันจีอะที่แท้มากๆนะคะทุกคน ก็ใครยังไม่ดูไปดู แล้วทุกคนก็จะเป็นบ้าเหมือนดี <laughs> นะคะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube Channel Chalidy หกแปด เป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ดูที่ดี React นะคะเพลง Only Today กับเพลงสกิดะสกิดะสกิดะชอบเธอนะนะคะก็ฝากไปดูด้วยละกันนะคะก็เป็นซีรีส์ที่ออกมาใน วันเดียวกันนะคะทุกคนก็ดูให้ครบนะคะก็จะได้ความบันเทิงหลากหลายนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย